ชื่อรองทรงกลางครับทุยกลางนะ จุดที่จะต้องพิเศษดูแลเป็นพิเศษก็คือบริเวณ ท้ายทอยนะบริเวณเนี้ยจะมีความลึกนะครับของหนังศีรษะเหี่ยวย่นนะจะเป็นหลุมนะครับ เราใช้ รองฟันนะครับเบอร์1 2 3 4สไลด์ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันยังดำใช่ไหมแล้วก็แนะนำให้ใช้ฟันปลาสับ dip point เข้าไปเฉพาะจุดนะครับ เป็น รองทรงกลางตัดแบบธรรมชาตินะทุยกลางด้วยนะครับ แบบทุยก็อยู่ประมาณนี้ กลางใบหูนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบคุณกายนะ ที่อนุญาตช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube แล้วก็แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะครับ ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่างใหญ่อัปโหลดทุกวันเลยครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะใส่แว็กอะไรไหม
อยากจะเรียนตัดผมอยากจะจองตัดผมก็ สอบถามเรียนเข้ามานะครับ 0819856234 และ 0625483999 นะ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย